ขออนุญาตเริ่มนะครับกับนิมนต์กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระมหาสมปองตาลปุตโต และกราบเรียน แขกผู้มีเกียรติที่เคารพอย่างสูงยิ่งนะครับในวันนี้บริษัทโตโยต้าดีเยี่ยมรู้สึกเป็น พระคุณเป็นบุญอย่างสูงที่ท่านพระมหาสมปองตาลปุตโตได้ให้โอกาสมาบรรยายธรรมะในหัวข้อนะครับธรรมะสุขใจนำชัยให้ชีวิตแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทุกท่านได้มาเยี่ยมชมบริษัทโตโยต้าดีเยี่ยมพร้อมรับฟังธรรมะในวันนี้นะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ผมขอกราบเรียนเชิญท่านดร.สมชายเหล่าสายเชื้อประธานกรรมการบริษัทโตโยต้าดีเยี่ยมจำกัดและประธานกรรมการกลุ่มบริษัท KhonRakDee ได้ กรุณากล่าวต้อนรับขอกราบเรียนเชิญครับ
สายทานแห่งธรรม งามล้ำค่า ท่านคือพระผู้เมตตาน่าเลื่อมใส ช่วยเติมเต็ม คุณธรรม ค้ำชูใจ ดุจเทียนชัยส่องสว่าง ทางชีวา ช่วยเติม อุดมการณ์พระนักเทศน์นักปฏิบัติ ผู้เคร่งครัดหลักธรรมะ พระศาสนา ตามรอยทางรอยธรรม องค์สัมมา พระมหาสมปองคลองใจคน กราบนมัสการพระคุณเจ้าพระมหาสมปองนะครับและก็ ตลอดจนพ่อแม่พี่น้อง ชาวอุบล ที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนายสมชายเหล่าสายเชื้อ ในนามของผู้บริหารและก็พนักงาน โตโยต้าดีเยี่ยมทุกคน ขอต้อนรับท่านพระมหาสมปองนะครับและก็ ตลอดจนแขกผู้มีเกียรตินะครับโดยเฉพาะท่านวิทูลนามบุตร ท่านก็อุตส่าห์ให้เกียรติสละเวลามาร่วมตลอดจนท่านสมคิดเชื้อคงและก็ ท่านผู้มีเกียรติอีกหลายๆท่านนะครับที่ผมไม่สามารถ เอ่ยนามในที่นี้ได้นะครับ เนื่องจากช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับ และก็โตโยต้าดีเยี่ยม ถือเป็นบริษัทที่ เปิดขึ้นมาได้แค่9ปีนะครับ ตลอดระยะเวลา9ปี โตโยต้าดีเยี่ยม ก็ได้รับการต้อนรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี ในปีแรกที่เราเปิดทำการเราก็ได้รับรางวัลบริษัทยอดเยี่ยม ต่อมาปีที่2เราก็ได้รับรางวัลบริษัทยอดเยี่ยม เช่นเดียวกัน และก็ภายใต้คำวิพากษ์วิจารณ์ว่า เราฟุกบังเอิญอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับแต่ว่าปีที่3เราก็ฟุกอีก ปีที่4ที่5ที่6ที่7ที่8ปรากฏว่าตั้งแต่ที่เราตั้งมา8ปีเราก็ฟุกมาตลอด8ปีได้รับรางวัลยอดเยี่ยม ก็เพราะ ได้รับความ มีน้ำใจ จากท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่านนะครับที่ได้เมตตาให้ความอุปการะมาช่วยอุดหนุนมาแนะนำซื้อรถ ในวันนี้กราบเรียนท่านพระมหาสมปองว่าเราไม่ได้เกณฑ์คนมาฟังเพื่อเอาเสียงฮาเท่านั้น หรือมาฟังธรรมะในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา แต่เราคัดเลือกคนที่ เป็นแฟนคลับเป็นแฟนพันธุ์แท้ของท่านพระมหาสมปองนะครับ ซึ่งคนที่ วันนี้ที่มาเนี่ย นอกจากมาฟังธรรมะดีๆธรรมะสุขใจนำชัยให้ชีวิตแล้วนะครับ และก็ยังมีผู้มีเกียรติอีกหลายๆท่านนะครับ ที่จองรถในวันนี้นะครับ แล้วก็เลยจะถือโอกาสนี้มอบวัตถุมงคล เป็น เหรียญพระเจ้าใหญ่อินแปงเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับซึ่งท่านใดไป ได้รับไปปกป้องคุ้มครองแล้วก็จะมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ ร่ำรวยเงินทองนะครับ ซึ่งผมอดีตนั้นเป็นลูกศิษย์ ที่วัดป่าใหญ่มาก่อนผมเคารพศรัทธาเลื่อมใสและผมก็อยากจะ แบ่ง บุญแบ่งความสุขให้กับท่านผู้มีเกียรติที่ช่วยอุดหนุนจองรถโตโยต้าดีเยี่ยมนะครับ ถ้าหากคราวใดชีวิตของท่าน ท้อแท้หมดหวัง สิ้นกำลังใจนะครับ ก็อย่าลืมว่าผมเป็นคนหนึ่งที่คอยให้ความหวังกำลังใจท่าน หนังสือเล่มนี้จะบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของ คนบ้านนอกอีสานคนหนึ่ง นะฮะเป็นคนบ้านหนองตะโพนคนวารินนะครับ เวลาท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจผมใช้วิธีการอย่างไรผมต่อสู้ชีวิตอย่างไรนะครับจากความฝันของเด็กล้างรถจบป.5 สามารถสร้างอาณาจักรโชว์รูมรถยนต์โตโยต้าและมีธุรกิจ ไฟแนนซ์ โรงไฟฟ้า โรงแรม บ้านจัดสรร อะไรต่อมีอะไรอีกมากมายนะครับ ลองไป มอบให้กับท่านผู้ที่สนใจจองรถในวันนี้นะครับคนละหนึ่งเล่ม และก็ถ้าหากท่านขี้เกียจอ่านนะครับแล้วก็มีซีดีไว้แจกนะครับ ยังไม่พอนะครับเราก็ยังมี สิ่งของเหล่านี้ไม่ได้รับจากผมนะครับ ต้องรับจากมือของพระมหาสมปองนะครับ เป็น พวงมาลัยเงินนะครับ ที่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ครบ70 พรรษานะครับ ไว้ สำหรับยึดเหนี่ยว เป็น ต้นกล้าเป็นต้นเงินต้นกล้าเพื่อที่จะต่อทุนให้กับท่านที่อยากจะเอาไปนำไปขยายทุนไปเป็นสร้างแรงบันดาลใจได้ นะครับ ในโอกาสนี้ นะครับ ผมอยากจะประชาสัมพันธ์ว่าท่านมหาสมปองเนี่ยไม่ใช่ว่าท่านจะฟังได้ง่ายๆเพราะตอนนี้ท่านดังมาก แต่ละคิวแต่ละเวลาติดต่อยากมาก อันนี้อาศัยความเป็นพี่น้องนะครับ เขาบอกว่าสมปองเนี่ยเป็นน้องสมชาย นะครับเราเป็นพี่น้องกันท่านก็เลยอุตส่าห์มา <laughs> แล้วก็ท่านมาอุบลเนี่ยผมก็ต้องดูแลอย่างดีนะครับเอารถฉลามนำหน้านะครับรถฉลามเนี่ยไม่ใช่ฉลามธรรมดานะครับก็ต้องเป็นฉลามบกด้วยนะฮะ <laughs> แล้วก็ผมให้ผอ.ที่ดูแลที่ดินทรัพย์สินของผมทั้งหมดเนี่ยคือผอ.เทิดศักดิ์เนี่ยประกบมาเป็นการส่วนตัวนะฮะเพราะว่ากลัวพลาดนะครับ นอกจากท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วนะครับเวลาท่านเทศคนจะไม่หลับไม่เหมือนพระทั่วไป ที่จังหวัดอุบลมีพระอยู่ มีวัดอยู่ 1,800 วัดนะครับ ถ้าท่านไปฟังพระเทศดีๆท่านจะ อินไปกับรสพระธรรมและท่านก็จะหลับไปเลยนะครับ ส่วนท่านมหาสมปองเนี่ยขนาดมา เทศตอนกลางวัน ท่านก็จะไม่หลับเพราะว่าท่านมีเทคนิค สอดแทรกเอาธรรมะ แล้วก็ประยุกต์ กับมุกของท่านนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่ว่าท่าน มีเงินซื้อตั๋วก็จะมาฟังได้แม้กระทั่งชาวต่าง คนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศ อยากจะฟังท่านนานๆท่านก็ไปโปรดทีนะฮะ ขณะนี้ ได้เวลา อันเป็นมงคลแล้วนะครับก็อยากจะ ขอเชิญ เข้าสู่รายการต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบพระคุณท่านดร.สมชัยเหล่าสายเชื้อเป็นอย่างสูงนะครับในลำดับต่อไปนะครับขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระมหาสมปองตาลปุตโตได้ขึ้นบนเวทีเพื่อกราบบูชาพระรัตนตรัย นะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้น้อมจิตน้อมใจพนมมือไหว้พระพร้อมกันนะครับขอเรียนเชิญครับ ถ่ายรูปก่อนนะครับ <laughs> ถ่ายรูปก่อนครับ ก็ต้องมาเช็คให้ผมฉีด ครับทุกท่านพนมมือนะครับ ไปหนุ่มไปตาม สองคนไปเลย ครับในโอกาสนี้นะครับใครขอเมตตาอนุญาตท่านพระมหาสมปองได้กรุณาเป็นผู้แทนบริษัทโตโยต้าดีเยี่ยมได้มอบของที่ระลึกให้กับผู้มีอุปการะคุณนะครับสนับสนุนกิจกรรมกิจการของบริษัทโตโยต้าดีเยี่ยมด้วยดีเสมอมานะครับ ซึ่งของที่ระลึกนั้นท่านประธานได้กราบเรียนไปเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ในเบื้องต้นนี้นะครับ ขออนุญาตกราบเรียนผู้ที่มีรายนามดังต่อไปนี้ได้ขึ้นเวทีเพื่อรับของที่ระลึกจากท่านพระมหาสมปองนะครับ พระท่านวิทูลนามบุตรอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขึ้นรับของที่ระลึกครับขอเรียนเชิญครับ ซึ่งพระท่านวิทูลนามบุตรนะครับได้ซื้อรถยนต์จากบริษัทโตโยต้าดีเยี่ยมไปกว่า16คันนะครับและวันนี้ท่านก็มาอุดหนุนอีกนะครับจำนวน14คันด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครับ และลำดับต่อไปนะครับ ท่านสมคิดเชื้อคงนะครับอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตด้วยนะครับพอดีเรามีพวงมาลัยเงินที่เป็นเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ พวงมาลัยเงินด้วยครับ ครับ ท่านพระอาจารย์ครับ มาลัยเงินด้วยครับ ทั้งสองท่านด้วยครับท่านอดีตรัฐมนตรีด้วยครับขออนุญาตนะครับพอดี ทางทีมงานเรานะครับ เพราะเป็นสิริมงคลนะครับ ครับสำหรับท่านต่อไปก็รบกวนได้ เตรียมพร้อมนะครับคุณแม่สายใจแซ่เตียวนะครับ ท่านผู้อำนวยการสมพงษ์โรมรัตน์นะครับที่ปรึกษาประธานกรรมการนะครับขอเรียนเชิญครับ และตามด้วย ท่านอาจารย์รักเกียรติคังแก้ว ที่ปรึกษาประธานกรรมการครับขอเรียนเชิญครับ ลงอีกด้านหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ท่านอาจารย์รักเกียรติคังแก้วเรียนเชิญเลยครับ และตามด้วยคุณรัชนีพรวิเศษแก้วกรรมการผู้จัดการบริษัทดีจริงมอเตอร์จำกัดครับ เดี๋ยวเช็คให้ผมนะ เอาทิ้งเลยครับ คุณระเบียบนามบุตรนะครับขอเรียนเชิญครับ ขึ้นไปต่อเลยครับ คุณนิสาทองบ่อพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์สิทธิประสงค์อุบลราชธานีขอเรียนเชิญครับ ครับ คุณณรงค์ศักดิ์กระแสการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตากแดดครับขอเรียนเชิญครับ คุณกำพลบัวพันธ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำแก้วครับเรียนเชิญครับ คุณบรรจงนาโพลงามนายกองค์การบริหารส่วนตำบล กุศกรครับขอเรียนเชิญครับ ครับ ผู้ที่ถ่ายภาพหันหน้ามาด้วยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับเพื่อที่ท่านจะได้เป็นที่ระลึกนะครับเวลารับของเมตตาจากท่านพระมหาสมปองนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ คุณขวัญใจโคตรวงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาพินครับ มองกล้องด้วยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ คุณวุฒิชัยอินแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบล กระเดียนครับขอเรียนเชิญครับ คุณนิติพงศ์วิไลเลิศนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะการพืชผลขอเรียนเชิญนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับหันหน้ามาทาง ด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ คุณเริ่มจันสุขนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ไร่ทุ่งครับขอเรียนเชิญครับ มาครับ คุณประหยัดละม่อมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขามเปี้ยครับขอเรียนเชิญครับ คุณธนงสิงห์คำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนน กุงครับโทษทีครับ มองกล้องด้วยนะครับทุกท่านครับ คุณอำพลพลสวัสดิ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเซเป็ดครับขอเรียนเชิญครับ คุณคำสอนพันแสนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำเจริญครับ คุณจงรัก พิญญศักดิ์ขอเรียนเชิญครับ คุณมยุราการินครับขอเรียนเชิญครับ คุณศรีวราทองรองครับขอเรียนเชิญครับ คุณภาวินีคณาวงศ์ครับขอเรียนเชิญนะครับ คุณสุภานีมาสำราญครับขอเรียนเชิญครับ คุณวชิรภูมิพรหมสิริครับ คุณอนันต์คำวงครับ อยู่ไหมฮะอนันต์คำวงอยู่ไหม อันนั้นคุณยังอยู่ไหม คุณอำนวยพการรัตน์ครับ คุณสุพัฒน์สิริพราครับ คุณเกียงศักดิ์พาทองครับ คุณวิรัตจำปาเรืองครับ คุณอมรหลอดแก้วครับ มองกล้องด้วยนะครับมองกล้องเพื่อความสวยงามนะครับ คุณสมปรารถนาเอื้อฐานเดชครับ คุณจิตตรีเชื้อชาติกล้าครับ คุณชัยยาสินทรัพย์ครับ คุณหนูลำพันธ์สินทรัพย์ครับ ใช่ไหม มองกล้องมาด้านหน้าด้วยนะครับ คุณประมวลเดชมงคลครับ